ใส่มะกอก
ใช่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน หลังจากแม่ยายติ๊กลงของเสร็จแล้วค่ะ ลงของอยู่สุรินทร์เนาะพี่น้อง ก็เลย คือจะกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ ก็เลยมาพ้อร้านส้มตำเนี่ยค่ะ อยู่ติดถนนค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอยู่ไส แต่ว่าอยู่ในสุรินทร์เนี่ยนะ เป็นร้านส้มตำเล็กๆ ค่ะพี่น้อง ก็เลยพากันแวะกินส้มตำกินข้าวกัน ตาไว้ว่าหิวข้าวจนสบายท้องว่าซั่นว่า ตาไว้ว่า ปึ๊บ นี่เลย เป็นไก่ย่างแบบนี้นะคะพี่น้อง เป็น ฮะ เป็นไก่ย่างแบบสมัยเก่าเรานี่นะ ไม้ละ 20 บาท ก็เลยเอาปิ้งตับให้ตาอ๋อยนำ เป็นตำๆ เนาะ อันโต๊ะมันสูงบ่ <laughs> จั่งใด สั่งแม่ค้า ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด เออ ตาอ๋อยอยากกินน้ำโค้ก จั่งซ่าๆ ติตาอ๋อย <laughs> พอแล้ว ผักเราก็เอามาให้แล้ว ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวร้อนๆ เลยค่ะทุกคน น่ากิน นี่เด้ เป็นอันไก่ย่างแบบบ้านนอก
หิวอย่างคัก
หิวอย่างคักเลยติ ส้มตำมาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า หอมมะกอกห่วยห่วยอยู่ <laughs> อันนี้ก็ไก่ย่างเรา ปิ้งตับไม้หนึ่ง อันนั้นเป็นผักนะคะ เป็นพี่น้อง มีผักกาด แล้วก็ผักบุ้ง มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเซ่ อยากกินข้าวแฮง หิวข้าว แม่ค้าเราตำใส่มะกอกด้วยนะคะทุกคน ปิ้งไก่ มาพี่น้องมากินข้าว อันนี้ก็เป็นผัก สูตรละเอียด มาเด้อค่ะ มากินข้าว เดี๋ยวเอาได้ตาย สองคนนี้ คืออยากกิน คืออยากกินตำบักหุ่ง
เอาตำป่า
ตำบ้านๆ เนาะ ผักบุ้ง แซ่บพี่น้อง ไก่ย่าง ตำบักหุ่ง คิดฮอดบ้านเลย มะกอกอยู่นายายติ๊กหายหลายพี่น้อง หน่วยทอพี่ หน่วยตำหน่วยไก่ อันไก่ ไข่ไก่ หล่นเต็มคู่พรรษาอยู่ คู่สาอยู่ ผู้ใดมาแต่ปีใหม่มาไปเอาเด้อพี่น้อง มะกอกเอาไปกินกรุงเทพฯ <laughs> เพิ่นเอาไว้ว่าหิวข้าวจนสั่น จนสบายท้อง แม่นบ่ หิวข้าวนะพี่น้องค่ะ จนบ่ายแล้ว ใช่เนี่ย เพิ่นบอก บอกส่วย บอกเขมรน่ะ ฟังเพิ่นบอกดีดีพี่น้อง เพิ่นหันลิ้นนะ โต๊ะมันสูงโพด รู้สึกได้ยืด แดดอยู่แต่ว่าหันลมดีดี ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆ แซ่บ ผักกาดขาว ครับ ได้อยู่ รถขายดีจัง ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็เริ่มตั้งจุดตรวจ ด่านตรวจ รถก็เริ่มหลาย เพราะว่าแต่โรงงานแต่ละโรงงานหยุดบ่พร้อมกันเนาะ รถสิเริ่ม คนสิเริ่มกลับบ้านประมาณ 27 28 นี่นะ คือว่านะ พี่น้อง แซ่บ หิว หิวจนสั่น
เผ็ดพอดี
แต่ว่าเอาเผ็ดๆ ด้วยจ้า ตำดี แล้วก็แบบดีอยู่ พี่น้อง น้ำมันเนาะ ส่ำนี้ก็แซ่บอยู่แล้ว มันเป็นทุ่งนา มันมีลมหลวงดีนะ เป็นทุ่งนา ลมหลวงเย็นสบาย ขอเสียน้ำพอค่ะ ขอเสียน้ำพอค่ะ เสียปุ๋ย สีแดงมาริโอใส่ ผิดบักคักได้น่ะ มาริโอว่าผมเพิ่งรู้ว่า เสื้อปุ๋ยไม่ได้ใส่กันง่ายๆนะ ถ้าซื้อปุ๋ยไม่ครบหมื่นสองหมื่นจ้างก็ไม่ได้ใส่ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย มาริโอ
แล้วไอ้ที่สูบจาก ไอ้นั่นอ่ะสูบจาก
พอค่ะใส่เสื้อปุ๋ย
คอกหมูอ่ะ
สีแดง
ทีนี้ผม
รอทำมาริโอแล้ว
เอาไอ้นั้นไปกั้นได้ไหม ทำเหมือนกับครั้งที่แล้วอ่ะแล้วปล่อยน้ำเข้านานายกอ่ะ
บอกแต่ไว้ไปขอน้ำเรา
เอาไปเข้านานายกอ่ะ มันน่าจะได้
คิดเป็นด้วยเรา เสียปุ๋ยเนาะพี่น้อง
ครับ เอาของนายกอ่ะ เอา เออมันเยอะอยู่
พ่อค้าว่า
คือค่าน้ำมันค่าอะไรเดี๋ยวค่อยคิดกันเดี๋ยวผมกลับไปแล้วผมคุยกัน
พ่อค้าขายเสือว่า เฮ็ดส่งเสียปุ๋ยสกินนำกับบ่ทันนะ
แต่ว่า
อย่างไร
ฝั่งไอ้ของไอ้ฝั่งที่ติดกับกระเริ่มอ่ะใส่น้ำเยอะ
เอาข้าวด้วย
เอออย่าเปิดลงเพราะว่าจะเอาน้ำนี้เข้าไปใส่เนาะ
ข้าวสวย ไม่รู้ว่านั่นเอาอะไร
โอเคโอเคเดี๋ยวผมกลับไปเจอกัน
ว่าอยู่เอ้ย เอาอะไร อยู่เอ้ย ข้าว ข้าวเปล่าข้าวสวย
สุรินทร์ เพิ่นกินข้าวเหนียวเด้เอ้ยเพิ่นกินข้าวเจ้าเด้ ข้าวเจ้าเป็นหลัก สุรินทร์บุรีรัมย์ อีสานอยู่แต่ว่ากินข้าวเจ้า
ครับเดี๋ยวให้หัวหน้าเขาจัดการให้พรุ่งนี้ครับ เพราะเขาจะเอารถไถเอาไอ้ท่อเขาไปสูบออกมาแล้วก็จะทำประตูไอ้ตรง ไอ้ที่สุดท้ายเนี่ยเขาจะกั้นสูบตรงนั้น ที่ติดคอกหมูอ่ะ แล้ว โอเคเดี๋ยวโทรบอกเขาแล้วพรุ่งนี้ เพราะเขาจะเอาน้ำของนายกอ่ะไปเข้านาที่เขาทำ โอเคเดี๋ยวน้าจัดการให้
ฟังเพิ่นบอกกันฟังบ่รู้เรื่องไหม
ยังไม่ได้เหรอ
ยังเลย
เขาเลยบอกโอ้พ่อตั้งแต่ตี 2แล้ว จำได้ไม่รู้เลย โทรมาบอกเมื่อคืนอ่ะตี 2โทรมาเร็ว
เงินนั่น ที่ช่วยเหลืออะไรจะทำเขาว่ามาเข้างาน
มัน2 วันนะ สุรินทร์อีกสองสองสองวัน เพราะว่ามันเป็นสนาม
ขับรถท่องเที่ยวแต่คนเต็ม
ปีอะไร เปิดใช้ปีใหม่ เป็นอย่างนั้นเลย น่าจะฆ่าบ้านหมดนะ บ้านอะไรมันจะแต่ถ้า ลงเยอะเยอะเยอะ ปีใหม่ไปไหนก็
ไม่รู้คอยดูจะได้ไปลพบุรีหรือเปล่าเพิ่งมาเอง เออ ยังไม่ได้วางแผนเลย
ไม่ได้ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ไปหากินปลาที่เดิม
นั่นแหละอย่าไปจับปลาอยู่
เออตรงเราลงไม่ได้ แกบอกว่าปีใหม่น่าจะได้สูบน้ำออก
อืม
น้ำออกจากสระ
พวกตะเกียนได้มาวะ
สูบปลาบ่เฮา
น่าจะมา
แฟนไอ้บ้านหน้าน่ะจับดีเนาะ
ปลาบาน
เออ
ตะเกียนไอ้นี่
สูบวันที่ 29
อยากกินอยู่ที่โน่นเลย
พอดี
ทำกินอยู่ที่โน่นเลย
สูบ29โอ้สูบ28เนาะ สูบ28กับ29เอามาขังไว้กินสักปีใหม่ ไปเล่นขี้ตม ฟ้าผ่า
จะพูดทางอะไร
ทำไมนี้ให้เขากินตามเรา
นะ
เขาอยู่เขาไม่เคยได้กินของเขาชอบ
ครับ
โตเราสูงเก้าอี้มันต่ำมันเลยเป็นอยู่
วัน
คำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บคักเลย
เนาะ
คิดไปแล้ว
จะเอาย้าย อันนี้เราเปลี่ยนคือหนูคุยกัน คนกันแล้วเนาะ
เผ็ดบ่เหลือ
มีใครได้
พี่น้องแซ่บ
เราจะเย็นละ ก่อน
กินจนบ่เหลือนะคะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บแฮง บ่เหลือหยังเลย แซ่บสะใจพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่เข้ามากำลังใจยายติ๊กกับตาอ๋อยนะคะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วก็จะเดินทางต่อเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
น้ำอะไร น้ำ